สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะวันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2569 นะคะสำหรับชาวราศีกันเนาะเป็นการดูดวงในเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักโชคลาภนะคะหรือไพ่ของหมออยากสื่อหรือเตือนอะไรก็ขอให้ดึงดูดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะหรือว่าครูบาอาจารย์คุณอยากจะเตือนอะไรก็ขอให้ดึงดูดแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามานะคะอันดับแรกของชาวราศีกันนะคะรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เคาะจอเคาะใจให้หมอนิ่มด้วยเพื่อเป็นค่าครูให้หมอนิ่มสักนิดนึงนะคะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ คนชาวราศีกันที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะรบกวนอธิษฐานจิตชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกครั้งก่อนเปิดไพ่กับหมอนะคะดึงดูดแต่พลังงานงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามานะคะแล้วก็ดูเพื่อเป็น guideline ความบันเทิงพอเนาะไม่ต้องดูเครียดหรือซีเรียสขนาดนั้นนะคะเม้นรับกำลังใจพลังงานด้านที่ดีนะหมอขออนุญาตนะคะจับไพ่นะคะสำหรับชาวราศีกันเนาะประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2569 นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ก็จอเข้าใจให้หมอนิ่มนิดนึงนะคะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะขอให้มีแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามาสำหรับชาวราศีกันค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะในเดือนนี้การเปลี่ยนแปลงจะมีอะไรบ้างนะคะเม้นรับกำลังใจพลังงานด้านที่ดีไปเนาะ ชาวราศีกันนะคะ ชาวราศีกันนะสมมุติว่าตกงานนะคะไปสมัครงานคุณจะได้ปุ๊บปั๊บเนาะสิ่งที่หมอบอกแล้วงานได้นะคะเจ้านายดีเพื่อนอุปถัมภ์นะคะและที่ทำงานดีแล้วรู้สึกสบายใจเนาะถ้าเกิดใครมีปัญหาในเรื่องการงานคุณจะแก้ไขพลิกสถานการณ์จากร้ายจะกลายเป็นดีในช่วงนี้นะคะหรือปรับทัศนคติตัวเองได้ไวขึ้นหรือดีขึ้นเนาะสิ่งที่หมอบอกถ้ามันติดขัดอะไรอยู่ลองไปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางสถานที่การทำงานนะคะหรือว่าเคยพูดไว้ว่าจะไปไหว้ท่านก็นำผลไม้ธูปเทียนไปกราบไหว้ท่านนิดนึงนะคะน้ำผลไม้เนาะสิ่งที่คุณอยากไหว้หรือขอพรท่านก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะเรื่องการงานจะราบรื่นดีนะคะหรือปุ๊บปั๊บได้งานในตำแหน่งหน้าที่ที่เราสนใจหรือเราเล็งไว้ประมาณนี้นะคะสิ่งที่หมอบอก มาดูในด้านของคนที่มีคู่มีครอบครัวในช่วงนี้นะคะนึกอยากแต่งสวยดูแลตัวเองนะคะเพื่อจะดูสามีเอาใจสามีภรรยาในช่วงนี้อาจจะดูสวยดูหล่อเป็นพิเศษหรือมีเสน่ห์ในช่วงนี้นะคะแฟนตามแฟนรักแฟนหลงนะคะหรือว่าแฟนเปย์ในช่วงนี้ดวงกำลังขาขึ้นขออะไรได้หมดนะคะสิ่งที่หมอบอกสำหรับชาวราศีกันในช่วงนี้แต่ต้องพูดอ้อนๆปากหวานๆหน่อยนะคะเพราะชาวราศีกันอ้อนไม่เก่งสิ่งที่หมอบอกนะคะพยายามอ้อนแล้วหวานหน่อยใส่แฟนเยอะๆค่ะในช่วงนี้อยากขออะไรได้เขาอาจจะได้โบนัสเงินตกเบิกมาในช่วงนี้นะคะคุณอาจจะได้ของกลางวันของรางวัลของถูกใจของมีค่าเนาะสิ่งที่หมอบอกสำหรับชาวราศีกันค่ะมาดูในด้านของคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงนี้หมอมองว่าอย่าไปรักคนที่เขามีเจ้าของหรืออย่าไปรักใครที่ทำร้ายความรู้สึกตัวเองทำร้ายใจหรือทำร้ายความรู้สึกตัวเองไม่ดีเพราะว่าทำไมเพราะว่าบางทีเราไปรักเขาแต่เขาไม่รักเราหรือเขาทำหลายครั้งที่เจ้าชู้นอกใจเราก็ยังให้โอกาสเขาสุดท้ายเขาไม่ปรับปรุงตัวแล้วคุณจะเสียทั้งเงินเสียทั้งเขาเรียกอะไรความรู้สึกในใจไปไม่มีอะไรดีขึ้นหมอมอง move on กลับมารักตัวเองโฟกัสในสิ่งที่คุณทำนะคะจะดีกว่าเนาะรักและให้เกียรติตัวเองต้องซื่อสัตย์กับตัวเองอันดับแรกถ้าเขาไม่ซื่อสัตย์กับเราก็แสดงว่าเขาไม่อยู่กับใครเขาก็ไม่ซื่อสัตย์คนคนนี้เขาอาจจะดีแค่ช่วงพักแรกๆเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะไม่เป็นไรกลับมารักตัวเองนะคะ move on ให้ไวบางทีเราคาดหวังจากเขามากเกินไปเขาไม่ให้เรากลับมามันเป็นการสูญเปล่านะคะหรือเสียพลังงานเนาะสิ่งที่หมอบอกเสียเวลาเสียคุณค่าในตัวเองแล้วก็เสียความรู้สึกด้วยค่ะเสียเงินเสียทองยังพอว่าเนาะ มาดูในด้านของคนที่โสดสนิทนะคะคนที่โสดสนิทในช่วงนี้นะคะเก็บเนื้อเก็บตัวเงียบอยู่คนเดียวเพราะว่ายังบาดเจ็บกับแผลเก่าหรือความรู้สึกที่มันลึกนะคะในคนเก่าที่ทอดทิ้งเราไปหรือทำให้รู้สึกไม่สบายใจในช่วงนี้นะคะ introvert ค่ะอยู่ในตัวเองอยู่ในมุมมองของตัวเองไม่อยากจะก้าวก่ายหรือไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับใครหรือบางทีการติดต่อพูดคุยมาของคนเก่าทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจหรือแย่กว่าเดิมนะคะรักตัวเองบางคนบางกรณีถึงขนาดต้องหาหมอนะคะหรือว่าพึ่งพาแพทย์ทางจิตแพทย์นะคะระวังไว้นิดนึงความคิดมากความกังวลใจนะคะหมอเตือนไว้นิดนึงเนาะให้โอกาสรักตัวเองให้เป็นนะคะแล้วคุณจะได้มีความสุขอยู่กับสิ่งที่คุณใช่จริงๆเนาะในชีวิตค่ะมาดูในด้านของ หมอต้องบอกและเตือนนิดนึงในด้านของสุขภาพร่างกายนะคะระวัง เอ็นทุกชนิดในเรื่องร่างกายนะคะข้อศอกข้อมือข้อเท้าอะไรลักษณะประมาณนี้หัวเข่าอะไรเงี้ยกระดูกเอ็นนะคะหรือว่าการปวดสันหลังระยะที่แบบว่ามาแบบเป็นแรมปีเงี้ยลองไปเช็คกระดูกนะคะอาจจะเป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนหรือกระดูกอักเสบอะไรประมาณนี้กระดูกเคลื่อนลักษณะประมาณนี้ระวังนะคะไปหาหมอทานยาพักผ่อนในเพียงพอดูแลรักษาสุขภาพให้ดีในช่วงนี้นะคะแล้วถ้าเกิดใครที่ต้องเดินทางท่องเที่ยวหรือการทำงานบ่อยในช่วงนี้นะคะเหมือนทำงานด้วยท่องเที่ยวไปในตัวต้องตรวจสุขภาพนะคะตัวเองดีๆนิดนึงเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วบางทีตัวเองมีโรคประจำตัวในการขับขี่ยวดยานพาหนะนานๆนะคะหรือนั่งเป็นเวลานานเนี่ยบางทีอาจจะเกิดการตึงเครียดหรือว่าการหลับในต้องระวังในด้านนี้นะคะถ้าเกิดง่วงก็ให้นอนพักก่อนเนาะสิ่งที่หมอบอกระวังเคลียร์พลังงานตรงนี้นิดนึงค่ะไม่ต้องรีบร้อนค่อยขับใจเย็นๆนะคะสิ่งที่หมอบอกเคารพกฎจราจรด้วยนะคะอันดับแรกเนาะสิ่งที่หมอเตือนค่ะบางคนบางกรณีเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าการเดินทางอาจจะต้องระแวดระวังคนที่เขามาหวังพึ่งพาเราหรือว่าบางทีเราเจอคนข้างทางเนี้ยเรียกให้รถจอดอะไรเงี้ยก็ต้องระวังดูนิดนึงนะคะกลางค่ำคืนอย่าดีกว่ามันอาจจะมีความเสี่ยงได้หรือเข้ามาในรูปแบบหลอกลวงการชิงทรัพย์นะคะให้ระวังไว้หน่อยเนาะในช่วงเนี้ยอุบัติเหตุเกิดขึ้นจากคนที่เราไม่รู้จักนะคะสิ่งที่หมอเตือนเนาะระวังไว้นิดนึงค่ะถ้าพระจะบริจาคโลงศพผ้าห่อศพทำจะดีนะคะสิ่งที่หมอเตือนคุณนะคะหรือตัวคุณเองทำบริจาคเกี่ยวกับยาสังฆทานหรือตามมูลนิธิต่างๆก็จะดีเช่นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวน้องช้างเนี้ยนะคะดูแลในด้านนี้ทำบุญในด้านนี้จะดีที่สุดนะคะหมอเป็นกำลังใจให้ในช่วงนี้ถ้าเกิดมีความเครียดความกังวลในด้านสุขภาพร่างกายนะคะพบแพทย์นะคะจิตแพทย์หรือบางคนบางกรณีต้องพึ่งยาอยู่นะคะในระบบความคิดอ่านเส้นประสาทเราบางทีมีความคิดมากหรือความกังวลไปเนาะสิ่งที่หมอเตือนระวังไว้นิดนึงนะคะลด ไปในที่สุ่มเสี่ยง1ก่อนแล้วก็2อยู่ในโซนของเราที่เรารู้สึกสบายใจเกี่ยวกับธรรมชาติบำบัดจะดีกับตัวคุณนะคะเม้นรับกำลังใจพลังงานตรงนี้ไปนะเพราะบางทีบางคนบางกรณีอาจจะไม่รู้ตัวตนของเราว่าเราเป็นอะไรนู่นนี่นั่นพอไปหาหมอหมอเขาวินิจฉัยถูกโรคเนี้ยเราก็ต้องดูแลไปนิดนึงนะคะเพราะช่วงนี้อาจจะมีความไม่สบายใจความกังวลหลายๆด้านหรือบางคนบางกรณีเพิ่งเสียคนนั้นเป็นที่รักไปแบบฉับพลันหรือบางคนบางกรณีอาจจะรู้สึกว่า ก็เลิกลากันไปแล้วอย่างเงี้ยเราก็ยัง move on ไม่ได้สักทีจะมีความเครียดความกังวลใจสูงเนาะอ่ะหมอเป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาอดทนกลับมารักตัวเองนะคะหมอเชื่อว่าคุณทำได้เนาะหมอเป็นกำลังใจให้ค่ะขอให้คุณเจอคนที่ดีศีลเสมอกันเข้ามานะคะได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะรักและให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะมีแต่ความโชคดีนะการเดินทางก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะหมอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ